จะดีกว่าไหม ถ้าเราจะใช้ชีวิตแบบ smart smart ไฟอัตโนมัติ พัดลมอัตโนมัติ ระบบรดน้ำผ่านโทรศัพท์มือถือ สวัสดีค่ะ ครูชื่อนางสาวมัณฑนาทุนศิริ ตำแหน่งครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สอนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 รายวิชาออกแบบและเทคโนโลยี 5 สังกัดโรงเรียนมาบตาพุดพันพิทยาคาร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาชลบุรี ระยอง ตัวชี้วัด ว 4.1 ม 5/1 ประยุกต์ใช้ความรู้และทักษะจากศาสตร์ต่างๆ รวมทั้งทรัพยากรในการทำโครงงาน เพื่อแก้ปัญหาหรือพัฒนางาน ว 4.2 ม 5/1 รวบรวม วิเคราะห์ข้อมูล และใช้ความรู้ด้านวิทยาการคอมพิวเตอร์ สื่อดิจิตัล เทคโนโลยีสารสนเทศ ในการแก้ปัญหา หรือเพิ่มมูลค่า ให้กับบริการ หรือผลิตภัณฑ์ ที่ใช้ในชีวิตจริงอย่างสร้างสรรค์ จุดประสงค์การเรียนรู้ หน่วยการเรียนรู้ การรู้จัก และเข้าใจคุณค่าของเทคโนโลยี 1. ผู้เรียนสามารถอธิบายความสำคัญของระบบเทคโนโลยีได้ 2. ผู้เรียนปฏิบัติตามขั้นตอน เพื่อเปรียบเทียบ และวิเคราะห์ วิธีเพื่อแก้ปัญหาจากโจทย์ที่กำหนด 3. ตระหนักถึงความสำคัญ และประโยชน์ของขั้นตอนวิธีเกี่ยวข้องกับการแก้ปัญหาในชีวิตประจำวัน ผลที่เกิดกับผู้เรียน ผู้เรียนได้สร้างสรรค์ผลงานในรูปแบบนวัตกรรม ผู้เรียนได้ฝึกใช้ความคิดออกแบบ และเผยแพร่นวัตกรรมอย่างมีจริยธรรม สาระสำคัญ สามารถที่จะนำความรู้ที่ได้รับมาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน จนไปถึงการใช้เทคโนโลยีเพื่ออำนวยความสะดวก และแก้ไขปัญหา เข้าใจคุณค่าของเทคโนโลยีในปัจจุบัน สภาพปัญหา การดำเนินชีวิตที่ต้องแข่งขันกับเวลาในปัจจุบันทำให้ไม่สามารถดำเนินกิจกรรมบางอย่างได้ หรือหลงลืม เช่น ไม่มีเวลารดน้ำต้นไม้ ไม่มีเวลาให้อาหารแมว ลืมปิดไฟ ลืมปิดพัดลม เป็นต้น ประเด็นปัญหา หากผู้เรียนและครอบครัว มีเหตุให้ไม่ได้อยู่บ้าน เป็นเวลา1 สัปดาห์ และผู้เรียนมีต้นไม้ราคาแพงที่ต้องดูแล รดน้ำเป็นประจำ ผู้เรียนจะแก้ปัญหานี้อย่างไร วิธีแก้ปัญหา ระบบรดน้ำอัตโนมัติ ระบบน้ำหยดจากขวดน้ำ นำผ้าชุบน้ำมาคลุมโคนต้น ฝากป้าข้างบ้านเป็นต้น ขั้นตอนการจัดการเรียนรู้ GPAS 5 Steps ขั้นที่ 1 ขั้นสังเกต รวบรวมข้อมูล ผู้เรียนค้นหาข้อมูล เพื่อหาคำตอบจากอินเทอร์เน็ต หรือตอบตามประสบการณ์ที่เคยมี หรือเคยได้รับฟังมา ขั้นที่ 2 ขั้นคิด วิเคราะห์ และสรุปความรู้ ผู้เรียนแต่ละคนแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับวิธีการของตนเอง อภิปราย ข้อดีข้อเสีย เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ขั้นที่ 3 ขั้นปฏิบัติ และสรุปความรู้หลังการปฏิบัติ 1. ผู้เรียนฝึกเขียนโปรแกรม ระบบรดน้ำอัตโนมัติ ตามวิธีที่ผู้สอนสาธิต เพียงเงื่อนไขแรกเท่านั้น 2. ผู้เรียนคิด และเขียนคำสั่งเงื่อนไขที่ 2 ด้วยตนเอง พร้อมทดสอบโปรแกรม วันนี้คุณครูมีตัวอย่างคลิปการทดลองระบบรดน้ำของนักเรียน มาให้รับชมกันนะคะ ไปรับชมกันได้เลยค่ะ ขั้นที่ 4 ขั้นสื่อสารและนำเสนอ ผู้เรียนแต่ละคนนำเสนอผลงาน ระบบรดน้ำอัตโนมัติ ที่ตนเองออกแบบตามความสนใจ ขั้นที่ 5 ขั้นประเมินเพื่อเพิ่มคุณค่า บริการสังคม และจิตสาธารณะ ผู้เรียนปรับปรุงผลงานและนำไปเผยแพร่ ทางสื่อโซเชียลออนไลน์ พร้อมติด #KBMPP เพื่อเป็นช่องทางแลกเปลี่ยนเรียนรู้แนวคิดใหม่ๆ วันนี้คุณครูก็มีตัวอย่างคลิปการนำเสนอของนักเรียนมาให้รับชมกันนะคะ ไปรับชมพร้อมกันได้เลยค่ะ
โอเคนักเรียนตอนนี้ครูทำการแฟลชบอร์ดคำสั่งของเพื่อนลงบอร์ดเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวแทนของห้อง5/3เมื่อสักครู่ครูสุ่มได้เลขที่เท่าไหร่นะ เลขที่8นะคะเลขที่8ตามไปรายชื่อใครเอ่ย อ๋อณัฐวุฒินะคะเดี๋ยวเชิญณัฐวุฒิมาร่วมทำการทดลองกับครูด้านหน้านะคะ เดี๋ยวตรงนี้ช่วยกันแชร์เครื่องนิดนึง โอเคค่ะเดี๋ยวต่อตัวพอร์ต USB เข้ากับตัวบอร์ดเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการทดลองนะคะโดยที่ครูจะทำการเทน้ำลงใน ตัวโหลฝั่งซ้ายมือของครูก็คือขวามือของนักเรียนนะคะแต่ในชีวิตจริงของเราเวลาที่เรารดน้ำต้นไม้เราใช้น้ำยาอะไรเนี่ยมันคือน้ำยาอะไร น้ำยาเช็ดกระจกนะคะในชีวิตจริงเราไม่ได้ใช้น้ำยาเช็ดกระจกในการรดน้ำต้นไม้เนาะแต่ในกระบวนการนี้คือเป็นการทดลองแล้วครูต้องการให้นักเรียนเห็นความเปลี่ยนแปลงของการทำงานของปั๊มน้ำนะคะจะเห็นเลยว่ามันจะมีการดูดน้ำแล้วก็ย้ายฝั่งมาโหลอีกฝั่งหนึ่งนะคะซึ่งในส่วนนี้ การทำงานของเราคือ1กดสวิตช์1แล้วทำไมคะ ปั๊มน้ำต้องทำไม เปิดหรือปิด เปิดนะคะแต่ถ้ากดสวิตช์2อ่ะ ปิดปั๊มน้ำนะคะ Are you ready? Yes นะคะเดี๋ยวให้เพื่อนทำการกดสวิตช์1แล้วดูผลการทดลองค่ะเชิญค่ะ เป็นไงคะ มีการปั๊มน้ำจากฝั่งซ้ายนะคะมาที่ฝั่งขวาเอาเผื่อปุ๊บก็กดสวิตช์2ก่อน บนหน้าจอจะมีการแสดงสถานะของตัวปั๊มน้ำด้วยนะคะก็คือ on กับ off เมื่อสักครู่อาจจะฟุกก็เป็นไปได้เนาะเดี๋ยวเราทดสอบอีกหนึ่งรอบค่ะสวิตช์1ค่ะ อุ้ย เอาให้หมดเลยเนาะให้ย้ายฝั่งให้หมดเลยนะคะย้ายข้างให้หมดเลย ค่ะใกล้หมดแล้ว กดสวิตช์2ค่ะ โอเคค่ะแปลว่าคำสั่งของเพื่อนทำงานได้ไหมคะ ได้นะคะแปลว่า โค้ดถูกต้องทำงานสำเร็จนะคะขอบคุณนักวุฒิที่ร่วมทำการทดลองกับครูในวันนี้ขอเสียงปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ ขอบคุณนะคะสามารถเชิญกลับที่ได้
ประโยชน์ แนวทางต่อการต่อยอดในวิชาชีพ สามารถเป็นครูต้นแบบที่ให้คำแนะนำแก่ผู้ร่วมประกอบวิชาชีพ พัฒนากระบวนการจัดการเรียนการสอนที่ตอบสนองความต้องการของผู้เรียนให้มากยิ่งขึ้น ความประทับใจต่อโครงการ ได้เรียนรู้กระบวนการสอนเชิงรุก ที่ช่วยกระตุ้นการเรียนรู้ของผู้เรียนได้เป็นอย่างดี ได้พัฒนาทักษะทางการจัดการเรียนการสอนที่นำไปสู่การพัฒนาตนเองเพื่อขอเลื่อนวิทยาฐานะ อยากได้นวัตกรรมที่ดีร่วมสร้างนวัตกรไปด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะ